คุณเคยไหม กลับไปยังที่เดิม แล้วรู้สึกว่ามีใครบางคนยังคงอยู่ตรงนั้น แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเสียงของเขายังดังอยู่ในหัว รอยยิ้มของเขายังชัดในความทรงจำ และบนภูเขาแห่งนี้ ฉันยังได้ยินเสียงเขาเรียกชื่อฉันอยู่ทุกคืน บางความทรงจำไม่เคยจางหาย และบางคน แม้จากไปแล้วก็ยังไม่เคยหายไปจากหัวใจเลย เสียงลมเย็นพัดผ่านยอดหญ้า กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังคงลอยในอากาศ ฉันยืนอยู่กลางทุ่งกว้าง รอบตัวมีเพียงหมอกขาวบางๆคลุมไปทั่ว ข้างหน้า คือภูเขาลูกนั้น ภูเขาที่ฉันเคยสาบานว่าจะไม่กลับมาอีก แต่วันนี้ ขาของฉันกลับพาฉันมาที่นี่เอง เสียงนกป่าดังแผ่วเบา แต่ในใจกลับเต้นแรง เหมือนหัวใจพยายามเตือนบางอย่าง บางอย่างที่ฉันพยายามลืมมาตลอด ฉันมองขึ้นไปบนทางชัน เส้นทางที่คดเคี้ยวและเปียกลื่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยความทรงจำที่ยังไม่จาง ฝ่ามือเริ่มเย็นเฉียบ เหงื่อเย็นซึมออกมาที่หลังคอ ภาพหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ใบหน้าเขา ยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม เขาเคยยืนตรงนี้ บนจุดสูงสุดของภูเขานี้ ในวันที่ฟ้าสีเทาและสายฝนเริ่มตก ฉันจำได้ว่ามือของเขาเย็น แต่เขากลับบอกว่ารู้สึกอุ่น เขามองฉัน แล้วพูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ฉันไม่เคยเข้าใจจนถึงวันนี้ ฉันเงยหน้ามองยอดเขา ลมหอบหนึ่งพัดแรงจนเสื้อเกือบปลิว กลิ่นเหล็กและกลิ่นสนผสมกันในอากาศ มันคือกลิ่นเดียวกับวันนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง ฉันหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงในอก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เงา กลับทอดยาวเคียงข้างฉัน เงาที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนี้ ฉันหันกลับไปช้าๆ สายตาสั่นไหว และเห็นบางอย่างยืนอยู่ตรงจุดเดิม ร่างสูงในเสื้อกันฝนสีเทา เขาไม่ได้ขยับ แต่ดวงตานั้น ยังมองฉันอยู่เหมือนเดิม เหมือนวันสุดท้ายที่เราพบกันบนภูเขาลูกนี้ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นเหนือหัว หมอกกระจายออกชั่วขณะ และฉันเห็นรอยยิ้มของเขา รอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและเย็นเยียบในเวลาเดียวกัน ร่างของฉันแข็งทื่อ เท้าไม่ขยับ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ ฉันไม่เคยจากเขาไปจริงๆ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู เสียงที่ฉันจำได้แม่น เสียงของเขา เขาพูดเบาๆว่า เธอกลับมาแล้วใช่ไหม ฉันกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุน เหมือนโลกกำลังกลืนฉันลงไปพร้อมกับเสียงของเขา เสียงลมแรงขึ้น หมอกหนาแน่นจนมองไม่เห็นทาง และเงานั้น เริ่มขยับเข้ามาใกล้ ฉันถอยหลัง แต่ขากลับหนักราวกับติดอยู่ในโคลน ทุกย่างก้าวช้าลง และเสียงฝีเท้าของเขา ใกล้ขึ้นทุกวินาที ฉันสูดหายใจลึก กลิ่นดินเปียกและกลิ่นเหล็กเข้าจมูก มันเหมือนกลิ่นเลือด และในตอนนั้นเอง ฉันเห็นบางอย่างในมือของเขา บางอย่างที่ฉันจำได้ชัดเจน มีรอยเลือดแห้งติดอยู่บนปลายมีดนั้น เลือดแห้งกรังบนปลายมีดสะท้อนแสงวับวาว ในหมอกสีเทามันดูเหมือนจะขยับได้เอง ฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ร่างกายไม่ตอบสนองต่อคำสั่งของหัวใจ ลมหายใจของฉันขาดห่วง เสียงหัวใจดังตุบตุบตุบ เหมือนจังหวะนั้นคือเสียงนับถอยหลังสู่บางสิ่ง บางสิ่งที่ฉันไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก เขายังคงยืนอยู่ในระยะไม่ไกล สายตานิ่งราวกับจ้องลึกเข้าไปในจิตใจฉัน สายตาที่ฉันเคยคิดถึง แต่ตอนนี้มันทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอจำได้ไหม เสียงเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ฉันอยากตอบ แต่ลิ้นของฉันหนักราวกับหิน วันนั้น เราสัญญากันไว้ที่นี่ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนทั้งเศร้าและโกรธในเวลาเดียวกัน ฉันพยายามถอยหลังอีกก้าว แต่พื้นใต้เท้ากลับยอวอบลง เสียงกรอบแกรบของใบไม้เปียกดังขึ้น และฉันรู้ว่าพื้นตรงนั้นไม่มั่นคง เขาเดินเข้ามาอีกก้าว เสียงรองเท้าเหยียบดินชื้นดังชัดเจน ทุกเสียงเหมือนดังอยู่ในหัวของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก เธอหนีไป แล้วปล่อยฉันไว้ตรงนี้ เขาพูดเสียงเรียบ แต่ในน้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันจำได้ดี วันนั้นฉันวิ่งหนีลงเขา ปล่อยให้เขายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางพายุ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เสียงฉันสั่น คำพูดออกมาเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน เขาหยุด รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปาก รอยยิ้มที่ทั้งคุ้นเคยและน่ากลัว แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้ หมอกหนาขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยปกคลุมรอบตัวฉัน ทุกอย่างรอบข้างเริ่มเลือน เหลือเพียงใบหน้าเขาที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มือที่ถือมีดค่อยๆยกขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อทำร้าย เขาเอาปลายมีดแตะลงบนอกตัวเอง ตรงจุดที่หัวใจเคยเต้นอยู่ ฉันรอ ตรงนี้มาตลอด เสียงนั้นอ่อนโยน แต่แฝงด้วยความสิ้นหวังที่บีบหัวใจ ทุกคืนฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเธอในฝัน เสียงร้องไห้ของเธอในความมืด แต่ฉันลืมตาไม่ได้อีกแล้ว ฉันเริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว ฝนเริ่มตกอีกครั้ง กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเหล็กคมแสบจมูก เขายกสายตาขึ้นมามอง รอยยิ้มของเขาอ่อนลง เหมือนคนที่กำลังจะหลุดพ้นจากบางสิ่ง เธอกลับมา ก็เพียงพอแล้ว คำพูดนั้นเบาจนแทบหายไปกับเสียงฝน ฉันพุ่งเข้าไปข้างหน้า แต่หมอกกลับหนาขึ้นรอบตัว มือของฉันคว้าได้เพียงอากาศ ร่างของเขาเริ่มจางลง เหมือนละลายในสายฝนและหมอกสีเทา อย่าไป ฉันตะโกนสุดเสียง แต่เสียงของฉันกลับสะท้อนกลับมาเหมือนอยู่ในหุบเหว ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงมีดตกกระทบพื้น และเสียงฝนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันก้มลงมอง มีดเล่มนั้นนอนอยู่ในดินชื้น แต่ไม่มีร่างของเขาอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป กลิ่นโลหะยังคงอยู่ แรงลึกและเย็นเยียบ ฉันค่อยๆยื่นมือไปหยิบมีด แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ภาพความทรงจำทั้งหมดถาโถมเข้ามาในหัว ภาพเขาล้มลงในอ้อมแขนฉัน เลือดอุ่นๆไหลเปื้อนเสื้อฉัน เสียงเขากระซิบเบาๆว่า อย่าลืมฉัน ฉันสะดุ้งสุดตัว มีดหลุดจากมือ ร่วงลงบนพื้นเสียงดังแผ่วเบา ลมหายใจติดขัด สายตาพร่ามัวด้วยน้ำตา และเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ตรงหน้าฉัน คือร่างของเขา ยืนอยู่ในหมอก แต่ครั้งนี้ไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไป เขามองฉันนิ่ง สายตาว่างเปล่า และในมือของเขา ถือสิ่งเดียวกัน คือมีดเล่มนั้นอีกครั้ง ฝนตกแรงขึ้น เสียงฟ้าผ่าก้องไปทั่วหุบเขา ทุกอย่างรอบตัวฉันเริ่มหมุน หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ และในวินาทีนั้นเอง เขาเริ่มก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง ช้าๆทีละก้าว เหมือนทุกย่างก้าวของเขา คือการทวงคืนบางสิ่งที่ฉันเคยพรากไป หมอกเริ่มหนาทึบขึ้นจนแทบมองไม่เห็นทาง ทุกย่างก้าวของเขาเสียงดังแผ่วเบา แต่กลับดังชัดในหัวฉันเหมือนเสียงหัวใจเต้นในอก ทีละก้าวทีละก้าว จนระยะห่างระหว่างเราค่อยๆหายไป ดวงตาของเขา ว่างเปล่า ไม่มีประกายแห่งชีวิตหลงเหลือ แต่ลึกลงไปในนั้นมีบางสิ่งกำลังเดือดพล่าน ความโกรธ ความเสียใจ หรือบางที อาจเป็นความรักที่ไม่เคยได้จบลง ฉันรอเธอมานานมาก เสียงของเขาสั่นเครือ ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะเต็มไปด้วยอารมณ์บางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันถอยหลังอีกก้าว แผ่นหลังชนกับต้นไม้เปียกชื้น หยดน้ำฝนไหลผ่านใบหน้า ราวกับกลบเสียงสะอื้นที่ฉันพยายามกลั้นไว้ ทำไมถึงกลับมา เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบเย็น แต่ในคำถามนั้น มีทั้งความรักและความแค้นซ่อนอยู่ ฉัน ฉันแค่ คำพูดติดอยู่ในลำคอ ฉันอยากบอกว่าฉันคิดถึง แต่เสียงนั้นไม่เคยออกจากปาก เขาก้าวเข้ามาอีก จนเราห่างกันเพียงแค่เอื้อมมือ ฉันมองเห็นละอองฝนเกาะบนขนตาเขา หยดหนึ่งไหลลงมาช้าๆเหมือนน้ำตา เธอรู้ไหมวันนั้นฉันหนาวมาก เสียงของเขาเบา จนแทบกลืนหายไปกับเสียงฝน ฉันเรียกชื่อเธอ แต่ไม่มีใครตอบ ฉันสั่นหัว อย่าพูดแบบนั้น ฉันไม่อยากจำ แต่เขากลับยิ้ม รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวเจ็บปวด และเศร้าในเวลาเดียวกัน แต่ฉันอยากให้เธอจำ มือของเขายื่นมาข้างหน้า ช้าๆเหมือนพยายามแตะไหล่ฉัน แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ร่างของเขากลับเย็นเฉียบ เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง ฉันสะดุ้ง แต่ไม่ทันจะถอยเขากลับคว้ามือฉันไว้แน่น แรงจับนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ แข็งและหนักราวกับแรงของภูเขาทั้งลูก ปล่อยนะ ฉันพยายามดึงมือกลับ แต่ยิ่งดิ้นเขายิ่งจับแน่น ในดวงตาของเขาเริ่มมีประกายสีดำลึก เหมือนหลุมอันมืดมิดที่กำลังดูดกลืนทุกอย่างเข้าไป เธอสัญญากับฉัน เสียงของเขาดังสะท้อนก้องในหัว ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือเสียงจากข้างในจิตใจฉันเอง ภาพในหัวเริ่มไหลย้อนกลับอย่างรวดเร็ว วันนั้น บนยอดเขา ฉันกับเขายืนอยู่ท่ามกลางฝน เขาจับมือฉันแน่น และพูดว่า อย่าทิ้งฉันไปไหน ฉันหัวเราะในตอนนั้น คิดว่าเป็นเพียงคำพูดเล่น แต่ไม่รู้เลยว่ามันคือคำสัญญาสุดท้าย เธอลืมทุกอย่างแต่ฉันจำได้หมด เสียงของเขายังคงดังอยู่ ดวงตาที่ว่างเปล่าค่อยๆแปรเปลี่ยน กลายเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ฉันเจ็บมาก ตอนที่รู้ว่าเธอหนีไป มือเขายกขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง หัวใจฉันหยุดเต้นตรงนั้น เพราะเธอ ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นพื้น แต่ฉันเห็นเลือดสีเข้มเริ่มไหลออกมาจากอกเขา เลือดนั้นไหลช้าๆผสมกับหยาดฝน รินลงสู่ดินจนกลายเป็นสีแดงเข้ม ฉันร้องไห้ แต่เสียงของฉันจมหายไปในเสียงพายุ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้อยากหนี ฉันตะโกนสุดเสียง แต่เขากลับยิ้มอีกครั้ง สายไปแล้ว เสียงนั้นเบา แต่คมเหมือนมีดที่กรีดผ่านใจ หมอกหนาเริ่มเคลื่อนไหว ราวกับมีชีวิต มันล้อมรอบร่างเขาไว้ แล้วค่อยๆกลืนกินจนเหลือเพียงเงาจางๆ ไม่ ฉันพุ่งเข้าไป แต่ทุกอย่างว่างเปล่า ไม่มีเขาอีกแล้ว มีเพียงเสียงสะท้อนเบาๆลอยมาตามสายลม เราจะได้พบกันอีก เมื่อเธอไม่กลัวเขาลูกนี้ ฉันทรุดลงคุกเข่า ดินเย็นชื้นซึมเข้าไปในเสื้อผ้า มือฉันแตะพื้น และพบว่ามีบางสิ่งฝังอยู่ตรงนั้น ฉันขุดออกช้าๆ และสิ่งที่เจอคือ ล็อกเก็ตเล็กๆสีเงิน ภายในมีรูปของเราในวันนั้น รอยยิ้มของเขายังเหมือนเดิม แต่ข้างหลังรูป มีตัวอักษรสลักไว้ เราจะไม่แยกจากกันอีกไม่ว่าจะอยู่หรือตาย ฉันมองล็อกเก็ตในมือ มือสั่นเทาน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ในวินาทีนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง ดังมาจากด้านหลัง ช้าๆหนักๆ ใกล้ขึ้น เรื่อยๆ เสียงฝีเท้านั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นท่ามกลางเสียงฝนที่เทกระหน่ำ ทุกย่างก้าวเหมือนกำลังเดินอยู่บนพื้นโคลน ตึก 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 เสียงนั้นไม่ได้ไกลเลย มันอยู่ข้างหลังฉัน ฉันไม่กล้าหันกลับไป ร่างกายแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของมันก้องอยู่ในหู ลมหายใจสั่นเป็นจังหวะ ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนจะขาดใจ หยดน้ำฝนไหลเข้าตา ภาพตรงหน้าเริ่มพร่า แต่ฉันยังเห็นล็อกเกตในมือ โลหะเย็นเฉียบจนแทบแผดผิว เสียงฝีเท้าหยุด เงียบสนิท เงียบจนแม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของฉัน เต้นอยู่ลำพังท่ามกลางความมืดขาวของหมอก ช้าๆฉันหันกลับไป คอหนักราวกับมีแรงบางอย่างบังคับไม่ให้หัน แต่เมื่อสายตาฉันจับภาพได้ ร่างของเขายืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม มากกว่าเดิม เสื้อกันฝนสีเทาของเขาเปียกชุ่ม หยดน้ำไหลจากผมลงสู่ปลายคาง ดวงตาของเขามีทั้งความเศร้า และความว่างเปล่าในเวลาเดียวกัน แต่ครั้งนี้มีบางสิ่งเปลี่ยนไป ในแสงหมอกจางๆ ฉันเห็นเลือดไหลจากอกเขาอีกครั้ง คราวนี้มันสดใหม่ ทำไมถึงยังอยู่ เสียงฉันเบาแทบไม่ได้ยิน เขาไม่ตอบ เพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆ ในมือของเขาไม่ใช่มีดอีกต่อไป แต่เป็นล็อกเก็ตอีกอัน เหมือนกับของฉันทุกอย่าง เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด เธอรู้ไหมทำไมฉันถึงไม่จากไป เสียงนั้นลึกอ่อนโยน แต่น่ากลัวในเวลาเดียวกัน เพราะเธอยังอยู่กับฉัน ฉันส่ายหัว ไม่ ฉันมาเพื่อขอโทษ ฉันไม่อยากให้เธอต้องเจ็บอีก เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า เธอไม่เข้าใจเลย เขายื่นล็อกเก็ตของเขามาให้ เราเป็นหนึ่งเดียวกันมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว ทันใดนั้น ลมพัดแรงราวกับพายุ หมอกหมุนวนรอบตัวเราทั้งคู่ ใบไม้ปลิวว่อนเสียงป่าดังก้องเหมือนเสียงร้องของใครสักคน ฉันก้มมองล็อกเก็ตในมือ มันสั่นเอง ฝาปิดเปิดออกช้าๆโดยไม่มีใครแตะต้อง และในนั้น รูปภาพเริ่มเปลี่ยน ภาพรอยยิ้มของเราทั้งคู่ ค่อยๆกลายเป็นภาพของฉันเพียงลำพัง ข้างๆคือร่างของเขาที่ล้มอยู่บนพื้นดินเปียก เลือดไหลออกจากอก มือของฉันในภาพ ถือมีด ฉันถอยหลังอย่างตกใจ ไม่ มันไม่จริงฉันไม่ได้ทำ แต่เขาเพียงมองฉันด้วยสายตาอ่อนโยน ความจริง มันไม่สำคัญอีกแล้ว เสียงของเขาเบาจนเหมือนเสียงลมหายใจ เพราะเธอกลับมา ฉันก็ได้พักแล้ว หมอกค่อยๆปกคลุมร่างเขาอีกครั้ง เขายื่นมือมา นิ้วมือของเราสัมผัสกันแผ่วเบา ความเย็นซึมเข้าสู่ผิวหนัง จนฉันรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล อย่าไป ฉันกระซิบ แต่เขายิ้ม ฉันไม่ได้ไปไหน เธอจะเห็นฉันเสมอ แสงวาบจากฟ้าแลบส่องทั่วทั้งภูเขา ในเสี้ยววินาทีนั้น ฉันเห็นใบหน้าของเขาเป็นเงาโปร่งใส แล้วร่างนั้นก็สลายไปพร้อมสายฝน ทุกอย่างกลับมาเงียบอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำตกกระทบพื้นดิน ฉันทรุดลงกับพื้น มือยังคงกำล็อกเกตแน่น น้ำตาผสมกับฝนจนไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร แต่แล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยมาอีกครั้งจากด้านหลัง เสียงนั้นคุ้นเคยเกินไป เสียงที่ฉันเคยได้ยินทุกคืนในความฝัน เธอสัญญาแล้วว่าจะไม่ลืมฉัน ฉันชะงัก เงยหน้าช้าๆ รอบตัวเริ่มมืดลงอีกครั้ง แสงจากฟ้าแลบวาบหนึ่งส่องให้เห็นเงาร่างสูง ยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว แต่ครั้งนี้ มีเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่ข้างเขา หญิงสาวคนหนึ่ง ใบหน้าเหมือนฉันไม่มีผิด และในวินาทีนั้นเอง ฉันเข้าใจทุกอย่าง ฉันไม่เคยหนีจากภูเขาลูกนี้เลย ฉันไม่เคยจากเขาไปเลยตั้งแต่วันนั้น เสียงลมหอบแรงพัดผ่าน ใบไม้ปลิวว่อนในอากาศ เงาทั้งสองเดินเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของพวกเขาเหมือนกันราวกับภาพสะท้อน และเมื่อมือของเขายื่นมาสัมผัสแก้มฉันอีกครั้ง โลกทั้งใบ ดับวูบลงในความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจเบาๆของเขา และคำพูดสุดท้ายที่ยังดังก้องอยู่ในหู ตอนนี้ เธอกลับมาอยู่กับฉันแล้ว เสียงสุดท้ายของเขายังลอยอยู่ในอากาศ แผ่วเบาแต่ชัดเจนเหมือนกระซิบข้างหู ตอนนี้ เธอกลับมาอยู่กับฉันแล้ว ทุกอย่างรอบตัวฉันดับวูบลง ความมืดกลืนกินทุกภาพทุกเสียงทุกความรู้สึก แต่กลับมีบางสิ่งที่ยังคงอยู่ คือความเย็นที่แทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก ฉันพยายามขยับ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เหมือนถูกตรึงไว้ในอากาศ ไม่มีน้ำหนักไม่มีลมหายใจ แต่ยังรู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นช้าๆราวกับจะหยุดทุกเมื่อ เสียงฝนค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยเสียงลมหวิวๆ และเสียงกระซิบที่ดังรอบตัว เสียงนั้นไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียว แต่เป็นเสียงมากมาย เบา ซ้อนกัน เหมือนเสียงของผู้คนที่เคยหลงทางบนภูเขาลูกนี้ ช่วยฉัน อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากปาก มีเพียงลมหายใจเย็นๆที่รินผ่านริมฝีปาก ในความมืดนั้นฉันเริ่มเห็นแสงสลัวๆ แสงสีเทาเรื่อๆเหมือนหมอกในยามเช้า ฉันยกมือขึ้นมอง แต่มันไม่ใช่มือของฉันอีกต่อไป ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิว ปลายนิ้วเย็นจนแทบไม่รู้สึก ฉันหันไปข้างๆ เขายืนอยู่ตรงนั้น ดวงตานิ่งสงบ ไม่มีรอยเลือดไม่มีบาดแผล เหมือนเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่บางอย่างในแววตานั้น มันไม่ใช่ชีวิต มันคือความนิ่งของความตาย เห็นไหม เขาพูดช้าๆ เสียงอ่อนโยนเหมือนก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้วจริงๆ ฉันถอยหลัง แต่กลับไม่มีพื้นให้เหยียบ มีเพียงหมอกสีขาวที่ลอยอยู่รอบตัว เหมือนกำลังลอยอยู่เหนือพื้นดิน ไม่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันพยายามพูด แต่เสียงที่ออกมานั้นเบา เหมือนเสียงลมพัดผ่านใบไม้ เขาเดินเข้ามา จับมือฉันไว้แน่น สัมผัสนั้นเย็นจนชา แต่กลับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ฉันขยับไม่ได้ อย่ากลัว เขากระซิบ ไม่มีความเจ็บอีกแล้ว ไม่มีการจากลาอีกแล้ว หมอกเริ่มหมุนวนรอบเรา เหมือนกำลังสร้างโลกอีกใบ ฉันเห็นภาพรอบตัวค่อยๆเปลี่ยน จากป่าชื้นมืดกลายเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี แสงอาทิตย์อุ่นส่องผ่านเมฆ เสียงนกร้องดังก้องอยู่ไกลๆ มันคือภูเขาเดียวกัน แต่ไม่ใช่แบบที่ฉันจำได้ ทุกอย่างสวยงามเกินจริง เหมือนความฝันที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขายิ้ม ที่นี่คือที่ของเรา ฉันมองไปรอบๆ ต้นไม้สูงเรียงราย กลิ่นดอกไม้หอมลอยอบอวล ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบเกินไป แต่หัวใจของฉันกลับไม่สงบ เพราะเบื้องหลังความเงียบสงบนั้น มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ทำไมไม่มีเสียงลม ฉันถาม เขาเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตอบเบาๆ เพราะที่นี่ไม่มีเวลา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป ฉันชะงัก หมายความว่ายังไง เขายื่นมือมาจับแก้มฉัน รอยยิ้มอ่อนโยน แต่ในแววตากลับมีแววเศร้า เพราะที่นี่คือที่ที่เราจะอยู่ ตลอดไป ฉันเริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ภาพความทรงจำเก่าผุดขึ้นในหัว วันนั้น ตอนเขาล้มในอ้อมแขนฉัน เลือด เสียงฝน คำขอโทษที่ไม่ได้พูดจบ ไม่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันตะโกนสุดเสียง และทันใดนั้น ภาพรอบตัวเริ่มแตกร้าวเหมือนกระจก ท้องฟ้าเปลี่ยนสีจากฟ้าใสเป็นดำสนิท เสียงลมกลับมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เขาพยายามคว้ามือฉันไว้ อย่าไป เสียงของเขาเริ่มสั่น ถ้าเธอออกไปเธอจะลืมฉันอีก ฉันต้องกลับไป ฉันพูดทั้งน้ำตา แต่ฉันจะไม่ลืมอีกแล้ว แสงสว่างจ้าแผ่กระจายออกจากร่างของฉัน หมอกแตกกระจาย ทุกอย่างสั่นสะเทือน ราวกับภูเขากำลังถล่ม เขาตะโกนชื่อฉัน เสียงนั้นเจ็บปวดจนหัวใจแทบแตก ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะดับลงอีกครั้ง เมื่อฉันลืมตาขึ้น ฉันอยู่บนพื้นหญ้า ท้องฟ้าเริ่มสว่าง แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านยอดไม้ เสียงนกป่ากลับมาอีกครั้ง ฉันมองรอบตัว ไม่มีหมอกไม่มีร่างของเขา มีเพียงล็อกเกตในมือ เย็นเฉียบ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป บนฝาปิดมีรอยขีดใหม่ เป็นคำที่ไม่เคยมีมาก่อน ถึงเวลาที่เธอต้องจำไว้คนเดียว น้ำตาฉันไหล ฉันกำหมัดแน่นราวกับกลัวว่ามันจะหายไปอีก แต่ในลมที่พัดผ่านเบาๆ ฉันได้ยินเสียงหนึ่ง แผ่วเบา อบอุ่น คุ้นเคย ฉันยังอยู่ตรงนี้ เสมอ ฉันเงยหน้ามองยอดเขา สายหมอกบางๆลอยคลอ เหมือนเงาร่างของเขายังยืนอยู่ตรงนั้น มองลงมา ยิ้มให้ฉันอีกครั้ง เหมือนวันแรกที่เราพบกันบนภูเขาลูกนี้ เสียงลมอ่อนๆพัดผ่านยอดไม้ กลิ่นหอมของดินหลังฝนตกค่อยๆ แทรกเข้ามาในอากาศ ทุกอย่างรอบตัวนิ่งสงบ แตกต่างจากความวุ่นวายและความกลัวเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง ฉันนั่งอยู่บนก้อนหินเดิม มองไปยังยอดเขาที่ถูกหมอกบางคลุมไว้ แสงอาทิตย์อ่อนๆ เริ่มส่องลอดผ่านกลุ่มเมฆ อบอุ่นจนทำให้หัวใจที่เย็นชาเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในมือของฉัน ล็อกเก็ตเล็กๆยังคงอยู่ เย็นเฉียบแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนมีชีวิต ฉันเปิดมันออกเบาๆ รูปของเรายังคงอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ตอนนี้ รอยยิ้มของเขาดูอ่อนโยนกว่าเดิม ไม่มีเลือด ไม่มีหมอก ไม่มีเสียงร้องใดๆ เหลือเพียงความเงียบสงบที่อบอวลด้วยความคิดถึง ฉันสูดหายใจลึก สายลมที่พัดมาปะทะแก้มเหมือนมือใครบางคนที่คอยปลอบ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงหลอน ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นเสียงของเขา อบอุ่นและอ่อนโยน เธอต้องมีชีวิตต่อไปนะ คำพูดนั้นทำให้ฉันยิ้มทั้งน้ำตา ฉันเงยหน้ามองท้องฟ้า ก้อนเมฆเคลื่อนช้าๆ เหมือนเปิดทางให้แสงสว่างสาดลงมา ส่องตรงไปยังยอดเขาที่เราเคยยืนด้วยกัน ฉันยืนขึ้น มือกำล็อกเกตแน่น ก้าวช้าๆลงจากทางชันของภูเขา ละอองฝนตกเบาๆเหมือนพรจากฟ้า ทุกก้าวที่เหยียบลงบนดิน ฉันรู้ว่าฉันกำลังเดินออกจากความกลัว จากอดีตที่หลอกหลอน และเดินเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันอ่อนโยน เมื่อถึงตีนเขา ฉันหันกลับไปมองอีกครั้ง หมอกยังคงปกคลุมยอดสูงสุดไว้ แต่ฉันกลับรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ลาก่อน ฉันพูดเบาๆ และขอบคุณ ที่ยังอยู่ในใจฉันเสมอ ลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย เสียงกังวานเหมือนคำตอบจากที่ไกล และในแสงสุดท้ายของเย็นวันนั้น ฉันเห็นภาพบางอย่างในหมอก ชายหนุ่มในเสื้อกันฝนสีเทา ยืนยิ้มให้ก่อนจะหายไปกับแสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้า ฉันยิ้มตอบ น้ำตาหยดสุดท้ายหล่นลงบนดิน พร้อมกับหัวใจที่ยอมรับความจริงได้เสียที เขาจะอยู่ในความทรงจำของฉัน ตลอดไป